มาเปรียบเทียบกันต่อให้เห็นจะๆไปเลยว่าถ้าเจนนี่ไม่ได้เอารายได้ไลฟ์เนี่ยเข้าบริษัท แต่ว่าเอามาเข้าบุคคลธรรมดาก็คือเข้าตัวเอง แบบนี้มันแตกต่างกันยังไง คือ basic ก็คือว่าถ้าเอาเข้าบริษัทอ่ะบริษัทจะเสียภาษี 20% บนฐานของกำไรสุทธิคือหักค่าใช้จ่ายแล้ว แต่ถ้าหากว่าเจนนี่เอารายได้ไลฟ์อ่ะเข้าบุคคลอ่ะอันเนี้ยมันจะหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วไปเสียภาษีขั้นบันไดนะบนฐานเงินได้สุทธิมันก็เลยต่างกันตรงนี้ ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยจะขอเอารายได้เฉพาะค่าไลฟ์ของจากพี่หนุ่มเนาะ3 ล้านบาท ยกตัวอย่างแค่ 3 ล้านที่เป็นรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายขอสมมุติว่าให้เกิดขึ้นแค่ 300,000 บาท เรามาแยกพิจารณากันเป็น 2 กรณี โอมเพียง ภาพจงมา ปิ้ง กรณีแรก เจนนี่ทำงานเป็นทีม มีทีมงาน มีลูกจ้าง มีต้นทุนรายจ่ายที่สูงในการทำคลิป แบบนี้สรรพากรตีเป็น 40 วงเล็บ 8 รายได้ 40 วงเล็บ 8 ให้หักค่าใช้จ่ายตามจริงตามสมควรแบบไม่มีเพดานด้วย หักไปเถอะหักตามจริงเลย แบบนี้เราสมมุติ 300,000 แปลว่า 300,000 เนี้ยจะต้องมีบิลมีหลักฐาน ว่าจ่ายอะไรไปบ้าง 1 2 3 4 แล้วก็อย่าลืมหักลดหย่อนตัวเองได้ด้วย 60,000 แล้วก็หักลูก 2 คนได้ 90,000 บาท แปลว่าเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วตามจริง 300,000 แล้วก็หักลดหย่อนไปอีก เงินได้สุทธิจะเหลือ 2,550,000 แล้วก็เอามาคูณอัตราภาษี แบบขั้นบันได เจนนี่ที่รับรู้รายได้ 40 วงเล็บ 8 จะเสียภาษีบุคคลที่ 530,000 บาท แบบนี้หักค่าใช้จ่ายไม่มีเพดานนะ แต่ว่าก็ไม่ควรหักจนกระทั่งขาดทุนอะคือหักค่าใช้จ่ายยังไงก็ไม่ควรเกินรายได้ที่รับรู้โอเคปะอันนี้คือเทคนิคที่มอง ต่อมากรณีที่ 2 ถ้าเจนนี่ทำคนเดียวด้วย 1 สมองด้วย 2 มือ แบบต้นทุนดำเนินงานต่ำมากแบบนี้สรรพากรตีเป็น 40 วงเล็บ 2 แต่ข้อเสียคือมันมีเพดานอะต่อให้รายได้สูงแค่ไหนอะหักค่าใช้จ่ายได้ 50% ก็ห้ามเกิน 100,000 บาท แปลว่าหักค่าใช้จ่ายได้แค่ 100,000 หักลดหย่อนได้อีก 150,000 เพราะว่ามีตัวเองแล้วก็มีลูก2เนาะเพราะฉะนั้นจะเหลือเงินได้สุทธิ 2,750,000 แบบนี้เข้าอัตราภาษีขั้นบันไดตืดๆออกมา เจนนี่เสียภาษีบุคคล 590,000 บาท สังเกตได้เลยว่าเสียภาษีแบบ 40 วงเล็บ 2 สูงกว่า 40 วงเล็บ 8 เพราะว่าเพดานมันอยู่ที่ 100,000 ในขณะที่ 40 วงเล็บ 8 หักค่าใช้จ่ายได้ไม่มีเพดาน แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมดูว่าภาษีที่เจนนี่บุคคลธรรมดาถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ทุกๆ 3% จากบริษัทพี่หนุ่มหรือบริษัทแบรนด์อื่นๆที่จ้างเจนนี่ไว้แบบนี้เนี่ยสรรพากรได้เงินไปก่อนเพราะว่าจ่ายล่วงหน้าไปทุกๆ 3% อย่าลืมเอา 3% ที่ถูกหักหน้าที่จ่ายเอาไว้ มาหักออกจากภาษีที่ต้องจ่ายทั้งปีด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียสิทธิ์และเสียใจ